ถามเลยนะครับเออนะครับจริงไหมเหมือนในคลิปไหม ไอ้มุดฮีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถามนะครับมุดฮีมีไหมในซอยในวัวในไปด่าว่าล่อแม่เขาเนี่ยผู้บังเกิดเกล้าเขาเนี่ยนะครับเออเออเออเป็นเป็นเออนิยายเออนิทานเออเออนิทานเนี่ยนี่ครับนะอ่าแล้วก็เราก็จะได้แจ้งไปเป็นระดับระดับไปเลยนะครับอ๋อถ้าเป็นนิทานใช่ไหมนะครับถ้าเป็นนิทานก็เรียกว่าสิบแปดมงกุฎ นะครับถ้าเป็นนิทานนะนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ครับพาไปนะครับนะเขาบอกเขายืนยันด้วยนะครับว่ามีจริงนะครับยืนยัน นะครับยืนยันด้วยนะครับเออนะครับยืนยันถ้าเป็นการท้าทายหรือว่าเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานคนเขาเล่ามาผมก็เอามาเล่าต่ออย่างนี้ก็ถือว่าสิบแปดมงกุฎนะครับและช่องไหนๆที่เล่าเราตามหมดเลยนะครับนะเพราะเราเก็บไว้หมดแล้วมีช่องนั้นช่องนี้นะครับนะเออเล่าแล้วมันเปิดสร้างรายได้กับตัวเองนะครับเขาเรียกว่าเออ มันต้องไปถึงปอทนะครับ มันต้องปิดช่องอ่ะ <laughs> นะครับนะปิดช่องแล้วก็ เอฟ ซี ก็เตรียมนะครับเตรียมอันนี้นะมันมีทั้งหลายช่องนะครับของมันนะนะครับคนมีสองช่องบางคนก็บอกไป นะครับก็บางคนเปิดสองช่องนะครับ คำพูดของไอซอนี่มีทั้งสองช่องเลยนะครับปิดหมดนะครับนะ ปิดหมดเลยนะปิดตรงนี้แล้วเขาก็ห้ามด้วย นะครับห้ามรู้สึกว่าจะติดใบดำนะครับเนาะติดใบดำใบแดงอะไรอย่างนี้แหละครับ ห้ามออก YouTube อีกห้ามเปิดช่อง YouTube อีกกี่ปีไม่รู้นะครับเนาะ มีจำนวนอยู่นะครับถ้าเป็น YouTube นะครับเนาะ มีข้อห้าม ถ้า โดนอะไรพวกนี้ฟ้องร้องสั่งหยุดเนี่ยนะครับก็ ก็คงจะหลายปีนะครับ นะครับสองสามปีมั้งครับปีครึ่งหรือสามปีเนี่ยแหละครับลุงมงคลจำไม่ได้นะครับห้ามเปิดช่องเลยนะครับนะหลอกลวงเนี่ยห้ามเปิดช่องหรือว่าจะเอาเป็นคนอื่นเปิดได้นะครับคนอื่นเปิดได้นะครับ ทนายเราเก่งนะครับนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับนะทนายเราเก่งนะครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่หลวงพี่หลวงจะได้อธิบายเรื่องต่างๆให้เข้าใจว่าการที่กันตัวเป็นพยานจะต้องทำยังไงขอใจลุงมงคลหน่อยค่ะอาลิเซ่จ้านะครับหัวใจสามดวงมาแล้วมีทั้งสีเหลืองสีแดงนะครับสีชมพูไม่มีนะครับเนาะแปลกนะครับเนาะในโทรศัพท์ทำไมสีชมพูมันไม่มีครับนะนะครับสีชมพูแบบนี้ <laughs> ไม่มีนะครับนะนะครับไอปูต่างประเทศเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยนะครับนะเห็นสีชมพูโอ้ยบักผีปอบใหญ่เอ้ยนะครับนะไอ้คิกกะเกียมนะครับอืม วันนี้ดาค้าขึ้นนะครับมาแล้วหัวใจสามดวงนะครับนะอย่าลืมนะนะครับก่อนส่งท้ายคลิปเนี่ยเตี้ยนะครับอย่าลืมนะนะจ๊ะนะครับอย่าลืมสะกิดแล้วก็อย่าลืมตอกย้ำมุดฮีด้วยนะจ๊ะนะครับเออนะครับจะได้สนุกกันนะครับเนาะว่าจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยไม่เสียเวลาลุงมงคลนะครับอยากไปแล้วก็อยากจะไปถ่ายอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดนะครับเออมันจะได้สนุกนะครับไปไปถ่ายเหมือนน้องจักรีมั่งถ่ายนั่นถ่ายนี่นะครับนะเออเนี่ยนะครับมาแล้วนะครับเอ้ยนี่ไอ้มุดฮีนะดูหน้ามันเนี่ยนะครับนะดูหน้าไอ้มุดฮีนี่นะครับเออเราจะได้ไปคุยกันนะครับไม่มีการตกลง อะไรกันทั้งสิ้นไม่มีการสวัสดีไม่มีการยอมความนะครับมึงยอมความกูกูไม่ยอมความมึงนะครับนะโอ้ลุงมงคลนะเตรียมคลิปไว้เยอะแยะนะครับนะมีหลายๆคนเราก็เก็บไว้กันเยอะแยะนะครับเห็นไหมเตรียมคลิปลุงมงคลเนี่ยไม่ไว้ใจนะครับกลัวมันลบคลิปลุงมงคลถ่ายไว้เลยนะครับ จับกล้องถ่ายไว้เลยนะครับว่าถ่ายกับจอคอมพิวเตอร์นะครับนะถ่ายไว้เลยนะครับเนาะนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับว่า นะครับถ่ายไลฟ์สดเลยมีคน มีคนเขียนพิมพ์ขึ้นมาปุ๊บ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 เลยอ่านออกทุกอย่างนะครับอ่านออกทุกอย่างถ้าเปิดในทีวีใหญ่นี่อ่านออกลุงมงคลก็เปิดนะครับนะนะครับสมาร์ททีวีของลุงมงคลแล้วเปิดดูฟังดูนะครับแต่ละคนที่เขียน ที่เขียนคอมเมนต์นั่นนะนะครับไหลขึ้นนะครับไอ้มูนีมันก็คุยของมันกัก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 คุยไปนะครับนะอันนั้นระหว่างคลิปนะมันจะได้สัมพันธ์กันนะครับระหว่างคนที่ ไม่มีการตัดต่อนะครับนะครับระหว่างคนที่เม้นนะครับคนที่เม้นกับคนที่คุยนะมันสัมพันธ์กัน นะครับมันสัมพันธ์กัน เดินหน้าค่ะลุงกินกันนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังพี่หลวงกันนะครับเนาะลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับ